คู่แรกครับโอ้โหเจ็บจี๊ดครับ11พลิกพังคามือเลยครับเป็นเจ้าผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรครับโดนนับแต่ว่ากลับมาชนะน็อกยก2นะครับชนะเจ้าโอเล่ราวีมวยไทยพลิก11กลางอากาศคามือเลยนะครับก็โอ้โหเป็นจังหวะที่โดนไล่ถลุงเข่าแล้วครับเบียดเขาไปก่อนแต่ว่าพอเขาเบียดคืนมานะครับเรียบร้อยเลยผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรชนะน็อกยก2โอเล่ราวีมวยไทยครับคู่นี้ไม่มีอะไรจะบรรยายมากมายครับก็จบเพียงแค่ยก2เท่านั้นเองครับไล่นับแล้วก็กลับมาชนะน็อกได้ด้วยครับสุดยอดจริงๆนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนผลคู่ที่2นะครับคู่นี้ต้องใช้คำว่าเกือบไปเหมือนกันนะสำหรับเจ้าเก่งรบนะครับคือดูต้นๆมาเนี่ยเก่งรบแม่นกว่าไม่ว่าจะเป็นการจังหวะดักออกแข้งหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็ยังดูว่ายืนคุมได้ดีนะครับแต่พอเจ้ากัปตันเล่นเกมวงในเดินเบียดมาติดๆมีตีเข่าสู้เบียดเตะแข้งสู้นะครับผมบอกเลยว่ามวยคู่นี้ พลิกมาพลิกไปเอาจริงๆเจ้าเก่งรบก็ต่อก่อนแล้วครับต่อก่อนออกมาแพงๆมาสัก 2-1 3-1 ประมาณนี้ไม่ได้เกินนี้นะครับแล้วก็มีเบียดออกมาหลังจากนั้นนะครับช่วงยกที่เจ้ากัปตันมาตีเข่าเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ากัปตันทำได้ดีกว่าแล้วก็โดยเฉพาะยก5เนี่ยผมบอกเลยถ้าเป็นมวยชิงดำนะเสร็จกัปตันแน่ๆครับจังหวะเปิดเกมก่อนสาดแข้งขวาของกัปตันนะครับเก่งรบเองมีแข้งซ้ายที่คอยดักคอยโต้นะผมดูเลยนะถ้ายังเป็นทรงๆนี้อยู่อ่ะครบ5ยกเสร็จกัปตันแน่ๆ พลิกมากัปตันแล้วแน่ๆแล้วครับถ้าดูทรงแต่ กัปตัน พลาดครับ โดนสอยปลายคางยก5โอ้โหแพ้น็อกเลยครับ โดนเตะปลายคางอ่ะ จากที่จะดีอยู่แล้วนะครับคือราคาล่ะต้องยอมรับว่าเก่งรบมันก็ต้องมาก่อนนะครับรูปร่างดีเอวชะลูดตูดปอดดักเตะแข้งซ้ายแล้วก็น่าจะได้แต้มนำมาแล้วก็มาตีเรื่อยๆนะผมดูว่ามีช่วงหนึ่งที่ราคาพลิกมาต่อเหมือนกันสำหรับทางฝ่ายแดงน้ำเงินต่อก่อนนะครับแล้วก็แดงพลิกมาต่อแต่พอเป็นยก5ยกสำคัญน่ะแดงก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละที่เดินเปิดเกมเตะก่อนแล้วก็เตะเข้าด้วยกล้าพูดเลยนะว่ายก5เนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกน็อกเนี่ยแดงน่าจะชนะคะแนนได้แต่ เรียบร้อยครับเจอสอยปลายคางป้าบทีเดียวดอกนี้แหละ แพ้น็อกเลยครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับเก่งรบชนะนะครับท่านต่อเสียวเฉยๆครับ ส่วนผลรองคู่เอกนะครับเหนือสิงห์กับยอดภูผาอันนี้ผมขอพูดเกริ่นก่อนแล้วกันเพราะว่าเหนือสิงห์เนี่ยไฟนี้เห็นเลยว่า3ยกแรกผมดูโอ้ไม่น่าจะไหวจริงๆแค่2ยกแรกนะก็ดูแล้วว่าโดนน็อกแน่ๆอันนี้พูดกันจากใจจริงนะ ก็ไม่ได้ไปรู้ว่าเฮ้ยเหนือสิงห์มันเทพมันเก่งอะไรขนาดไหนเรารู้แค่ว่าน้องเหนือสิงห์เองก็ต่อยที่ภูธรมีไฟให้เราเห็นอยู่หลายไฟนะครับแล้วก็ภูธรล่าสุดก่อนที่จะมาชกไฟนี้ก็คือแพ้ด้วย แล้วก็มาชกครับ เจอกับยอดภูผาที่เป็นมวยระดับดีกรีต่อยวันลุมพินีมาแล้วต่อยวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว อาวุธหนักแรงทุบได้ทุกตัวทุบได้ทุกคน แต่วันนี้ครับก็3ยกเนี่ย ดูว่ายังไม่สุดไม่หมด ยอดภูผายก1ยก2เนี่ยรำแล้วครับผมเชื่อเลยว่าลำและใครที่เห็นยอดภูผาต่อยผมเองพอเห็นยอดภูผาต่อยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเหนือสิงห์เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้รู้แผนการนะครับว่าน้องจะมาทรงไหนยังไงเพราะว่ามีจังหวะโดนมงโดนหมัดถ้าออกคะแนนเป็นยกอะยังไงยก1ยก2เหนือสิงห์ก็ต้องแพ้10-9ส่วนยก3ก็มีจังหวะเร่งขยันมากขึ้นนะครับเริ่มที่จะออกแข้งซ้ายออกแข้งขวาเตะสกัดเอาไว้ เจ้าตัวดูมุ่งมั่นดูจ้องดูมงดูหมัดตลอดนะครับ แล้วก็ยกที่4ครับเป็นยกที่เหนือสิงห์เองก็พยายามเบียดสู้มาเรื่อยๆทำได้ดี มีจังหวะเตะทีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมดูว่าเกมมันก็เริ่มจะสูสีขึ้นแล้วจากที่ดูจะเป็นมวยสู้ไม่ได้เลยในยก1ยก2อ่ะยก3ยก4กลับมีลุ้นขึ้นมาด้วยความที่ยอดภูผาเองเนี่ยดูช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ยอดภูผาพยายามเดินบุกมาต่อยหมัด ก็เจอเตะซ้ายครับเจอเตะขวาครับเจอถีบสกัดและก็แถมยังมีหมัดคอยกวนเอาไว้ด้วย หนักไม่หนักก็คือยก5ครับยกนี้ยอดภูผาถ้าหากเดินแบบเบียดเบียดต่อยบู๊แหลกๆไปเลยก็อาจจะมาชนะคะแนนได้เหมือนกัน แต่เป็นเหนือสิงห์ที่เดินก่อน เดินเสียบเข่าเดินเสียบเข่ายอดภูผายอมเลยจากรูปที่เห็นตรงนี้นะครับ ยอมเลยครับคือยอมคำว่ามวยยอมกันเนี่ยคือรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ แล้วเหนือสิงห์ครับ ก็กลบเสียงดราม่าครับเอาชนะไปนะครับถามว่าเหนือความคาดหมายไหมเขาประกบสู้เขาก็ต้องมั่นใจแล้วครับอาจจะด้วยเรื่องของน้ำหนักอะไรต่างๆนานาด้วยแต่ เห็นแล้วครับว่าไฟต์ต่อไปที่เจอเพชรมรกตเนี่ยก็ต้องไปลุ้นไปเชียร์กันพูดเรื่องราคานะครับยอดภูผาเองก็ต่อก่อนเหมือนกันครับต่อที่ 5-4 ต่อที่ 3-2 นะครับต่อ 7-4 อย่างเงี้ยก็มีแต่พอเกมมันเริ่มจะทรงๆแล้วยอดภูผาเริ่มจะช้าลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็พลิกกลับมาที่เหนือสิงห์นะครับจริงๆราคาก็เบียดกันอยู่นานเลยนะครับพอรูปเกมมันกลับมาว่าเหนือสิงห์เนี่ยต้านไหวสบายๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับทุกคนก็ยอมรับในชัยชนะไฟต์นี้ของเหนือสิงห์ครับว่าเหนือกว่าเพชรภูผาอย่างชัดเจนครับเพชรภูผาเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานไหม ก็อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานอยู่นิดหน่อยเลยครับด้วยเรื่องของสภาพร่างกายแต่ว่า ชนะนะครับก็ถือว่าชนะแบบสวยสดงดงามอยู่นะครับแม้ว่าต้นๆอาจจะมีโอนเอ็นโดนตรงโดนเตะอะไรให้เห็นบ้างก็ตามครับคู่นี้รองคู่เอกทำแฟนมวยหลายคนได้เห็นฟอร์มของมวยภูธรนะครับและก็ผู้จัดเริ่มจะจัดมวยแบบนี้มากขึ้น ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะครับขอแค่คู่มวยมันและก็ได้ลุ้นก็พอนะครับเหนือสิงห์ชนะยอดภูผาครับส่วนผลคู่เอกครับคู่เอกก็จบเร็วนะเพราะว่ามวยแพ้แตกครับโอ้โหจบเร็ว3คู่เลยครับสำหรับทางศึกมวยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็เด่นครับเด่นศิษย์นายกทวิตพงศ์ชนะ TKO ยก4ยกคีรี TN มวยไทยครับ เบียดกันมาเบียดกันไปไหมก็ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะว่าต้นๆเนี่ยโดนเด่นต่อแพงไปแล้วอ่ะ 7-1 8-1 แล้วจากจังหวะยก1ยก2ที่เปิดเกมก่อนมีศอกมีหมัดมีกระโดดเข่าลอยคูเตะขาคูคือมาแบบเปิดเกมเลยชวนทะเลาะเลย ยกคีรีเองเรารู้ว่าเขาเป็นสไตล์เขานั่นแหละเพราะว่าเขาจะรอตีเข่ายก3ยก4หรือว่าเขาจะรอฉายยก4ยกเดียวบางทีก็มีเหมือนกันแต่วันนี้ ด้วยแผนการที่วางมา มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ก็ต้องยอมไปเพราะว่าเป็นรองแพงตั้งแต่หมด3ยกแล้วมั้งนะครับหมด2ยก3ยกในราคาแพงแล้วสุดท้ายก็ ไฟนี้เด็ดขาดกว่าเดิมเพราะว่าข้อความคมของเด่นเนี่ยชนะแตกไปเลยนะครับก็จบเกมคู่เอกครับเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ชนะ TKO ยก4ยกคีรี TN มวยไทยเดี๋ยวผมจะสรุปผลมวยอีกทุกคู่เลยครับเดี๋ยวจะทวนให้ฟังตั้งแต่คู่1เลยคู่1ก็ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรชนะน็อกยก2โอเล่ราวีมวยไทย คู่2ครับเก่งรบนายกเกรียงไกรชนะน็อกยก5กัปตันวันของโอม MBK คู่3ครับ เหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์ชนะคะแนนยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรและก็คู่เอกเด่นชนะ TKO ยกที่4ยกคีรี TN มวยไทยครับ ถ้าถามว่า MVP สำหรับผมเลยวันนี้คือใครนะครับ ก็ต้องยกให้เจ้าเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นี่แหละครับที่มาทำเซอร์ไพรส์ถึงวิก7สีเลยครับเดือดจริงๆนะตอนแรกๆก็เหมือนว่าอาจจะไม่มันมากแต่ว่ายิ่งต่อยแกยิ่งจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆยอดภูผาเองเนี่ยที่มาด้วยการเตะคงเตะขาต่างๆนานาในช่วงต้นๆดูดีแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแทบจะไม่เตะเลยครับ เข้าใจครับว่าเป็นเพราะว่าไปรับอาวุธเยอะ มีช่วงหนึ่งที่แกคิดจะปิดบัญชีคิดจะลงทุนนะครับ แต่ว่าพอรับเยอะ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 ขึ้นเรื่อยๆแทบจะกันไม่ไหวละสิ่งที่ตังหงิดใจก็คือมีช่วงที่โดนเตะแทบปกติเขาต้องหลบกันแต่ว่าแกเล่นที่จะเอามือครับไว้บังเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยแสดงอาการให้คู่ต่อสู้เห็นชัดเจนนะครับว่าแพ้และนี่ก็สีหน้าของ MVP นะครับสำหรับศึกนี้ในช่อง Boxing Fandom ของเราแฟนมวยคิดว่าใครคือ MVP สำหรับคุณก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะหรือว่าจะเป็นคู่หนึ่งก็ได้นะ MVP ที่บอกว่า โดนนับก่อนแล้วก็กลับมาชนะน็อกนะครับซึ่งตัวนั้นก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันแต่ส่วนตัวนะครับด้วยภาพรวมแล้วก็เส้นทางต่างๆนานาการผ่านมวยต่างๆนานาที่เป็นรองเขาเยอะนะครับไม่ว่าจะอายุเท่ากันก็ตามมาชนะได้ในไฟต์นี้นะครับแล้วก็เป็นมวยที่มาจากโซเชียลแต่ได้ต่อยช่อง7สีคล้ายๆ Facebook เนี่ยก็ถือว่าทำให้ประทับใจพอสมควรเลยครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ